หลังจากยึดเมืองเวียงจันทน์ได้สำเร็จแล้วฝ่ายสยามกวาดต้อนชาวลาวเวียงจันทน์จำนวนกว่าหมื่นคนมาสู่ภาคกลางของสยามโดยฝ่ายสยามแบ่งชาวลาวออกตามฐานะทางสังคม ชาวลาวฐานะสูงได้แก่เจ้าเชื้อพระวงศ์ได้รับพระราชทานให้ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บางยี่ขันตรงข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยากับบ้านของเจ้าพระยาสุรศรีหรือต่อมาคือพระราชวังบวรสถานมงคล เชื้อพระวงศ์ลาวในสมัยกรุงธนบุรียังคงดำรงฐานะเดิมมีข้าหลวงติดตาม บริเวณบางยี่ขันนั้นต่อมาเรียกว่าวังเจ้าลาว เนื่องจากเป็นที่ประทับของเจ้านายลาว ได้แก่เจ้านันทเสน เจ้าอินทวงศ์ เจ้าอนุวงศ์ และนางแก้วยอดฟ้ากัลยาณีหรือนางเขียวค่อม ธิดาของพระเจ้าสิริบุญสาร ชาวลาวสามัญชนตั้งถิ่นฐานที่บางไส้ไก่ในธนบุรีและตามหัวเมืองต่างๆได้แก่สระบุรี ราชบุรี ปราจีนบุรี และนครชัยศรี แรงงานชาวลาวมีบทบาทสำคัญในการก่อสร้างเมืองกรุงเทพมหานคร โดยพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ระบุว่ามีการเกณฑ์ชาวลาวจำนวน ห้าพัน คนเป็นแรงงานในการก่อสร้างกำแพงเมืองกรุงเทพ ชาวลาวที่ถูกกวาดต้อนมาในพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสอง นี้เรียกว่าชาวลาวเวียง นอกจากชาวลาวแล้วหลังจากยึดได้เมืองเวียงจันทน์ฝ่ายสยามได้มอบหมายให้ทางเมืองหลวงพระบางยกทัพไปตีเมืองทันหรือเมืองหงีเมืองมวยในบริเวณสิบสองจุไทยกวาดต้อนชาวไทยดำหรือลาวโซ่งมาไว้ที่เมืองเพชรบุรีในเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสาม เจ้าสุริยวงศ์แห่งหลวงพระบางถึงแก่พิลาไลยเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบสี่ ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเจ้าอนุรุตขึ้นครองราชสมบัติหลวงพระบางต่อมาโดยได้รับการรับรองจากกรุงเทพนำไปสู่ความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างเจ้าอนุรุตกับนางแทนคำมเหสีของเจ้าสุริยวงศ์ พระเจ้ากวางจุงเงียนเหวส่งทัพยวนเข้ารุกรานหลวงพระบางสองครั้ง ในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบสาม และพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบสี่ หลวงพระบางจำยอมต้องทรงบรรณาการให้แก่ยวนเตเซิน และในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบสี่ แม่ทัพยวนเตเซินชื่อว่าเจินกวางเซียว ยกทัพเข้ารุกรานนครพนมและเวียงจันทน์ เจ้านันทเสนนำทัพลาวออกสู้ยวนที่เมืองพวนได้รับชัยชนะ ในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบสี่ เจ้านันทเสนแห่งเวียงจันทร์มีใบบอกลงมากราบทูลที่กรุงเทพว่าเจ้าอนุรุตแห่งหลวงพระบางเป็นกบฏไปเข้ากับพม่าหรือเตยเซิน พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงพระพิโรธ มีพระราชโองการให้เจ้านันทเสนยกทัพไปตีเมืองหลวงพระบางจับเจ้าอนุรุตส่งมากรุงเทพให้จงได้ เจ้านันทเสนยกทัพเข้าโจมตีล้อมเมืองหลวงพระบางสู้รบกันเป็นเวลาสิบห้าวัน อุปราชเมืองเวียงจันทร์ถูกปืนถึงแก่กรรมในสนามรบเจ้านันทเสนยังไม่สามารถยึดเมืองหลวงพระบางได้เจ้านันทเสนจึงมีหนังสือลับถึงเจ้านางแทนคำว่าถ้านางแทนคำยอมช่วยเหลือจะตั้งให้เป็นเจ้านางนั่งเมืองกับสตรีหลวงพระบาง นางแทนคำหลงเชื่อเจ้านันทเสนจึงออกอุบายให้ลาวเมืองหัวพันซึ่งรักษาเมืองหลวงพระบางอยู่นั้นเปิดประตูเมืองให้ทัพเวียงจันทร์เข้ามายึดได้สำเร็จ จับกุมเจ้าอนุรุตรวมทั้งโอรสคือเจ้ามันทาตุราชมาไว้ที่เวียงจันทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมีพระบรมราชโองการให้จองจำเจ้าอนุรุตไว้ที่กรุงเทพ อาณาจักรหลวงพระบางจึงขาดผู้ครองเมืองอยู่เป็นเวลาสี่ปี ต่อมาในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด มีผู้ฟ้องว่าเจ้านันทเสนและพระบรมราชาหรือพรหมมาเจ้าเมืองนครพนม สมคบคิดกันเป็นกบฏไปเข้ากับเวียดนามเตเซินจึงมีพระราชโองการให้จับเจ้านันทเสนใส่โซ่ตรวนลงมายังกรุงเทพมหานคร สอบสวนแล้วพบว่า เจ้านันทเสนและพระบรมราชามีความผิดจริงมีโทษถึงขั้นประหารชีวิต กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถทูลขอพระราชทานให้ไว้ชีวิตเจ้านันทเสนจึงมีพระราชโองการให้ถอดเจ้านันทเสนออกจากราชสมบัติ แล้วตั้งเจ้าอินทวงศ์พระอนุชาของเจ้านันทเสนเป็นกษัตริย์เวียงจันทร์องค์ต่อมา ในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบแปด ต่อมาเจ้านันทเสนได้ถึงแก่พิลาไลยที่กรุงเทพมหานคร ในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบแปด อุปราชเมืองชัยซึ่งเป็นเมืองขึ้นของหลวงพระบางได้ขอความช่วยเหลือจากเจ้าแสนหวีฟ้าเชียงรุ้งสิบสองปันนา ให้เจรจาให้เจ้าอนุรุตกลับมาครองเมืองหลวงพระบาง เจ้าแสนหวีเชียงรุ้งจึงนำความขึ้นทูลพระเจ้าปักกิ่งหรือจักรพรรดิเฉียนหลง พระเจ้าปักกิ่งจึงทรงแต่งตั้งให้ขุนนางมณฑลยูนานชื่อฮ่อพระยาศรีปองอ่องส่วนเจ้าเชียงรุ้งแต่งให้พระยาสินพรหมนำคณะทูตจีนและไทยลื้อลงมาเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ที่กรุงเทพขอพระราชทานให้เจ้าอนุรุตกลับขึ้นไปปกครองหลวงพระบางตามเดิม พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจึงพระราชทานอภัยโทษแก่เจ้าอนุรุตและบรรดาเชื้อพระวงศ์หลวงพระบาง ให้กลับคืนเมืองเดิมในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบแปด ในส่วนของทายาทของพระตาและพระวอนั้น เมื่อพระตาสิ้นชีวิตในสนามรบเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสี่ บุตรของพระตาได้แก่ท้าวคำผงและท้าวฝ่ายหน้าได้ติดตามพระวอไปอยู่ที่จำปาสัก เมื่อสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ยกทัพไปตีเมืองจำปาสักในพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ท้าวคำผงและท้าวฝ่ายหน้าได้เข้าร่วมรบช่วยฝ่ายจำปาสักสู้กับสยาม ต่อมาท้าวคำผงแต่งงานกับนางตุยซึ่งเป็นธิดาของอุปราชธรรมเทโวอนุชาของเจ้าองค์หลวงชัยกุมารแห่งจำปาสัก เจ้าองค์หลวงเห็นว่าท้าวคำผงเคียวดองเป็นญาติมีกำลังไพร่พลอยู่จึงตั้งให้เป็นนายกองคุมไพร่พลอยู่ที่บ้านดูบ้านแก่ สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงแต่งตั้งเจ้าคำผงให้เป็นพระปทุมสุรราชภักดี ต่อมาในสมัยรัชกาลที่หนึ่งพระปทุมสุรราชภักดีขอพระราชทานไปตั้งเมืองใหม่ที่ห้วยจาระแมและท้าวฝ่ายหน้าขอตั้งเมืองใหม่ที่บ้านสิงโคกสิงท่า ในพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสาม เจ้าองค์หลวงเมืองจำปาสักเกิดความขัดแย้งกับเจ้าอินอุปฮาตและเจ้าโอเจ้าเมืองอัตตปือจึงส่งเจ้าเชษและเจ้าหนูไปตามจับกุมตัวเจ้าโอเจ้าอิน เจ้าเชษและเจ้าหนูจะจับเจ้าโอเจ้าอินฆ่าเสียเจ้าอินหลบหนีไปถึงแก่กรรมในป่า ส่วนเจ้าโอ กอดคอพระพุทธรูปไว้เจ้าเชษและเจ้าหนูก็ได้สังหารเจ้าโอไปในที่สุดในพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมีพระราชโองการให้นำตัวเจ้าองค์หลวงมาสอบสวน ระหว่างทางเจ้าองค์หลวงล้มป่วยจึงพระราชทานอนุญาตให้เจ้าองค์หลวงกลับไปเมืองจำปาสักแต่ให้นำตัวเจ้าเชษเจ้าหนูและเจ้าหมาน้อยมาที่กรุงเทพ ต่อมาในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบสี่ เกิดกบฏไอ้เชียงแก้วที่เมืองโขงไอ้เชียงแก้วยกทัพเข้าโจมตีเมืองจำปาสัก เจ้าองค์หลวงแห่งจำปาสักถึงแก่พิลาไลยหลังจากครองอาณาจักรจำปาสักมาได้ห้าสิบสามปี เจ้าหน่อเมืองขึ้นรักษาการเมืองจำปาสักแต่สู้ไอ้เชียงแก้วไม่ไหวจึงหลบหนีออกจากเมืองไป พระปทุมสรราชภักดีและท้าวฝ่ายหน้าจึงยกทัพมาปราบกบฏไอ้เชียงแก้วและสังหารไอ้เชียงแก้วได้สำเร็จ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจึงทรงยกเมืองห้วยแจระแมขึ้นเป็นเมืองอุบลราชธานี และทรงแต่งตั้งให้พระปทุมเป็นพระปทุมวรราชสุริยวงศ์เจ้าเมืองอุบลราชธานีคนแรกรวมทั้งทรงแต่งตั้งให้ท้าวฝ่ายหน้าน้องชายของพระปทุมเป็นพระวิชัยราชสุริยวงศ์ขัตติยราชครองเมืองจำปาสัก วงของพระตาจึงได้ปกครองนครจำปาสักแทนที่วงเจ้าจำปาสักเดิมของพระเจ้าองค์หลวง นอกจากนี้ทางกรุงเทพมหานครยังส่งตัวเจ้าเชษและเจ้าหนูให้มาทำราชการรับใช้พระวิชัยราชขัตติยวงศาอีกด้วย และทั้งหมดก็คือสงครามล้านช้างเวียงจันทน์ในพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด หลังจากสงครามในครั้งนี้มีเหตุขัดแย้งมากมายจนนำไปสู่สงครามอานามสยามยุทธ